สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับวัยรุ่นพรีออเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับ คลิปนี้นะเราจะมาเตือนภัยกันสักเล็กน้อยนะครับ พอดี หลายๆคนนะครับเพื่อนๆในช่องเราเนี่ยก็น่าจะผ่านการพรีออเดอร์หรือว่า สั่งซื้อต่อกันพลาอะไรกันมาปกติอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ น่าจะได้ไปติดตามนะครับตามเพจต่างๆนะครับที่ เราจะพรีออเดอร์สินค้าต่างๆ พวกกันพลาหรือว่า ไม่ใช่แค่กันพลานะน่า จะลามไปถึงพวกอย่างอื่นด้วยนะครับ แต่เคสนี้ผมเพิ่งเจอนะผมเพิ่งเจอล่าสุดเลยสดๆร้อนๆนะครับ โดยทั่วไปนะพวกมิจฉาชีพเนี่ย เขาก็จะ น่าจะหลอกขายนะน่าจะหลอกขายมากกว่าแบบว่าเฮ้ยไปประกาศโพสต์ตามเพจต่างๆ ว่าเฮ้ยขายโน่นนั่นนี่นะครับราคาเท่านั้นเท่านี้อะไรก็แล้วแต่เราก็ไปดิวกับมิจฉาชีพ คนนั้นๆนะครับผมแล้วก็โอนเงินไปให้เขาแล้วเขาไม่ส่งของเขาบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่ก็จะเจอ ในเคสแบบนี้มากกว่านะครับ แต่เคสนี้นะ เคสนี้เนี่ย ผมไปพรีออเดอร์นะครับกับเพจหนึ่งก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกัน เพราะว่า เพจนี้ผมสั่งเขาประจำนะครับผมแล้วก็ เขาก็ส่งของอะไรได้ปกติคือแบบ ส่งของปกติเลยนะครับเป็นเพจที่ค่อนข้าง ที่จะไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถือว่าเป็นการเตือนภัยช่วยทางเพจเขาด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็เพจปูดำนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพของเพจให้ชมนะครับผมก็เพจปูดำเนี่ย ผมจะพรีออเดอร์กับเขาตลอดนะครับผมแล้วก็ เวลาเราไปมัดจำพรีออเดอร์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะส่งเลขบัญชีนะส่งเลขบัญชีของทางเพจทางร้านมาให้นะครับผม ซึ่งผมก็พรีกับเขาตลอดแล้วก็ พอจะรู้ หมายเลขบัญชีแล้วก็ ชื่อของผู้รับบัญชีนั้นๆนะครับของเพจนั้นนะเขาจะใช้ ชื่อนี้ประจำประจำนะครับผมซึ่งผมก็โอนไปประจำผมก็จำได้นะครับผมแต่ว่า วันนี้นะครับล่าสุดนะครับผมไปบวกสินค้าสินค้าหนึ่งไว้นะครับผมแล้วก็ ทางเพจเนี่ย เขาก็ส่งมากันปกติเลยเขาก็ส่งมา ส่งข้อความมาหาปกติว่าเอ้ยมัดจำเท่านั้นเท่านี้นะ แล้วก็โอนตามเพจโอนตามชื่อบัญชีนี้นะอะไรแบบนี้นะครับ ส่งมาบอกเป็นปกติเลยเป็นปกติเลยนะครับผมเรา ก็จะตอบรับอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ส่งมาบอก สักพักหนึ่งนะหลังจากที่ผมตอบรับกับทางเพจเสร็จเรียบร้อยนะครับ สักพักหนึ่ง มีชื่อ ชื่อหนึ่ง ขึ้นมานะครับ เป็นชื่อเหมือนเพจเลย เหมือนเพจของปูดำเลยที่เขาส่งมา ส่งหมายเลขบัญชีอะไรต่างๆมาให้ผมนะครับ เป็นชื่อเดียวกันเลย add มาเป็นเพื่อนนะครับ add มาเป็นเพื่อนใน Facebook นะครับ ก็เขาใช้ชื่อว่าปูดำเหมือนกันเลยนะครับปูดำเหมือนกันแล้วก็สัญลักษณ์นะครับโปรไฟล์ต่างๆเหมือนกันเลยเนี่ยผมขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับโปรไฟล์ต่างๆเหมือนกันเลยนะครับแต่โปรไฟล์ผมยังไม่ได้เข้าไปดูนะผมยังไม่ได้เข้าไปส่องนะว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่า สัญลักษณ์รูปโปรไฟล์เนี่ยเขาใช้โลโก้ของเพจปูดำเลยแล้วก็ชื่อของเฟซก็คือปูดำเหมือนกันนะครับ ก็ส่งข้อความมาหาผมว่า คุณมัดจำสินค้านี้คุณต้องการสินค้านี้ใช่ไหมนะครับผมแล้วก็แจ้งยอดโอนต่างๆมาให้ผมแล้วก็ชื่อบัญชีโน่นนี่ปึ๊บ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 ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับส่งมาบอกแล้วก็ให้ผมโอนตังผมก็สงสัยแล้วล่ะนะครับเพราะว่าผมก็ค่อนข้างมีประสบการณ์ กับเรื่องพวกมิจฉาชีพอะไรพวกนี้อยู่เยอะเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างสงสัยแล้วล่ะนะครับว่าอ่ะทำไมถึง แอดมาเป็นเพื่อนโดยเฉพาะเป็นเพื่อน ต่างหากที่ไม่ใช่เพจนะปกติเพจเขาก็จะไม่ add ไลน์มา add เฟซเป็นเพื่อนมาใช่ไหมครับ เขาก็ add มาทีนี้ผมก็เลยตอบไปว่าโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าผมโอนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมแจ้งไปอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมก็ตะหงิดตะหงิดแล้วล่ะนะครับว่า เป็นมิจฉาชีพแน่ๆเลยนะครับผมเพราะว่าชื่อบัญชีนะครับที่ส่งมาให้เราโอนไปเนี่ย มันไม่ใช่ชื่อบัญชีที่เราเคยโอนปกตินะครับผม ก็แอบสงสัยแล้วล่ะแล้วทีนี้ผมก็เลยทักไปที่เพจนะครับทักไปที่เพจปูดำไม่ใช่เฟซนะทักไปที่เพจจริงๆของเขานะครับที่ผมสั่งซื้อประจำผมก็ทักไปนะครับผมก็เลยบอกว่า สอบถามแอดมินเขานะครับผมว่า ทางเพจเนี่ย มีการ แอดมาขอเป็นเพื่อนนะครับแอดมาขอเป็นเพื่อนกับลูกค้าโดยตรงหรือเปล่านะครับแล้วก็มีส่งเลขบัญชีอะไรแบบนี้ มาให้หรือเปล่านะครับแล้วก็เลขบัญชีนี้นะครับใช่ของทางเพจไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สอบถามเข้าไปเขาบอกว่า ไม่ใช่น่าจะเป็นมิจฉาชีพแล้วล่ะอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยโอเคถ้างั้นก็ฝากทางเพจนะครับแจ้งเตือนไปในเพจด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่า อาจจะมีหลายคนที่โดนแบบนี้นะครับซึ่งผมก็คิดได้อย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ รูปแบบของมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับที่เขาแฝงตัวเข้ามาเนี่ยก็คือน่าจะไปแฝงตัว เหมือนเป็นแฟนเพจนะครับไปติดตามเพจต่างๆนะครับที่เปิดพรีออเดอร์สินค้าต่างๆที่เรา สั่งซื้อกันอยู่เนี่ยนะครับเอาไปแฝงตัวในนั้นนะครับผมแล้วก็ พอเพจเขาเปิดพรีออเดอร์สินค้าใดๆก็ตามอย่างเงี้ย เขาก็จะไปดูนะครับว่าเขาก็เห็นโพสต์เหมือนกันใช่ไหมเขาก็จะไปดูนะครับว่าใครบวกมั่งนะบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งใครบวกมั่งใครต้องการสินค้าตัวนี้มั่งนะครับเขาก็จะชิง แอดไปเป็นเพื่อนด้วยอะไรแบบนี้นะครับผมโดยใช้รูปโปรไฟล์นะครับของทางเพจอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็เขาก็จะแอดไปด้วยนะครับสมมุติว่าผมบวกหนึ่งที่เพจปูดำไปนะครับเขาก็เห็นแล้วอ้าวไอ้นี่บวกหนึ่งนี่หว่านะครับก็ชิงแอดมาเป็นเพื่อนแล้วก็ แจ้งเลขบัญชีให้เราโอนตังไปอะไรแบบนี้ถ้าใครแบบไม่ทันเกมนะก็จะโดน หลอกนะครับโดนหลอกให้โอนตังไปแบบนี้นะครับผมซึ่ง ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับผมเราก็ คุยกับแอดมินดีๆนะครับ ติดต่อกันดีๆ ถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติอย่างนี้ขึ้นมาก็ลองทักไปที่แอดมินดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ มิจฉาชีพเขาก็พัฒนา skill ในการหลอกนะ ในการหลอกคนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยละกันนะครับผมตอนนี้คือโอ้โหเงินทองมันก็หายากอะเนาะนะครับ แล้วยังจะมาหลอกกินเงินกันอีกนะครับ ไหนจะซื้อ ไหนจะสินค้าพวกที่เราซื้อกันอยู่เนี่ยนะ โอนตังไปแล้วไม่ได้ของนี่ก็แบบโอ้โหคงจะ fail น่าดูนะครับสำหรับสินค้าเหล่านี้นะครับ ก็วันนี้ก็มาเตือนภัยกันประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอย่างเราเราก็พรีออเดอร์สินค้าพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ระมัดระวังกันหน่อยละกันนะครับผมก็ถ้าใครเคยเจอเคสแบบนี้นะครับ ก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันละกันนะครับผมพอดีวันนี้ผมเพิ่งเจอแบบนี้นะครับ ผมก็มาเตือนภัยเพื่อนๆละกันนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดให้พวกมิจฉาชีพแบบนี้พวกเร็วๆพวกนี้นะมันทำแบบโอ้มาหลอกเอาเงินแบบนี้นะครับผมก็ระวังกันด้วยละกันเนาะนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมที่พรีออเดอร์ขอให้พรีออเดอร์ยังมีความสุขละกันนะครับผมแล้วก็ใกล้จะปีใหม่แล้วใกล้จะปีใหม่แล้วก็ขอให้เดินทางอะไรต่างๆนะครับมีความสุขกันด้วยละกันนะครับสำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับสำหรับปีหน้านะเราจะมีตัวไหนมารีวิวแล้วก็เราจะมาอัปเดตอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันเนาะนะครับวันนี้ก็ขอมาเตือนภัยเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ